ติดสังเวียนกับเอกชุมพรครับขออนุญาตฝากนะครับเล็งแบบนี้ชอบแบบนี้เพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมพฤหัสบดีที่สิบหกตุลาหกแปดครับที่ราชดำเนินนะครับช่วงแรกก็ทางหน้าจอช่องทูเหมือนเดิมครับคู่ขนานทางแอปพลิเคชันพลายทีวีเก้าคู่ออกสตาร์ทคู่แรกหกโมงเย็น
กลุ่มมวยหูฟรี ภาพบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ถ่ายทอดสดทุกรายการฟรี ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย รับรู้ข่าวสารวงการมวยทุกอย่างได้ที่ ติดสังเวียนเท่านั้น
ผมมองไปที่คู่ที่สามของรายการครับ คู่รองช่วงแรกนะครับฉัตรเงินเล็กปานนิวัฒน์มวยไทยลูกศิษย์ของป๋าปุ้ย ครบเครื่องอะไรเนี่ยโดยเฉพาะใน จังหวะขึ้นคอเหนียวเลยป้ายหน้าขวางหน้ามี นะครับ เพชรศรีธนนชัยโชคปรีชาสิทธิ์อบตเก่งคนเดียวกัน พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีครับซ้อมปานนิวัฒน์มวยไทยกับป๋าปุ้ยนะครับสิบเจ็ดปีปล่อยๆห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด กระดูกมวยมันจะดีกว่า ชกมาเยอะกว่าคู่ชกนะครับหกสิบครั้งแปดสิบครั้งเนี่ยผมว่ามี น้อยๆของฉัตรเงินเล็ก ฉัตรเงินเล็กช่วงหลังๆน็อกยกแรกยอดขุนพลเกียรติจำรูน น่าจะศอกนะวันนั้นอ่ะมาแพ้เพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์สิบเจ็ดเดือนเจ็ดหกแปดราชดำเนินชนะเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์สิบเก้าสิงหาหกแปดรารังสิต น็อกยกสองเพชรขุนพลเกียรติจำรูนสิบแปดกันยา หกแปดราชดำเนิน เพชรขุนพลหรือยอดขุนพลนั่นแหละย้ำแค้นเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ด้วยการชนะน็อกนั่นคือไฟต์สุดท้ายนะครับชกไว้สิบแปดกันยาหกแปดที่ราชดำเนินครับสำหรับผลงานหลังๆของฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยยิมมุมแดง ส่วนน้ำเงินโอ้โหยาวเหลือเกินแกร่งด้วยชกมาไม่เยอะ แต่ว่าแกร่งเหลือเกินนะครับ สำหรับนักมวยไทยชาวอเมริกันคนนี้ คุณพ่อก็ชกมวยด้วยเล่นกีฬาต่อสู้อื่นๆด้วยอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละ ลูกศิษย์ของ บรมาจารย์ด้านมวยฝีมืออยู่แล้วอาจารย์ใหญ่เมืองสุพรรณเก็บกันบางโต้นะครับแล้วก็ซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ตีโต้ พลายไฟทีม หรือว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่พิกัดเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยสิบสามรูปร่าง จะใหญ่กว่าลอยกว่าได้รูปร่างแต่เสียเปรียบเรื่องของกระดูก เบอร์มวยการปะทะมวยจำนวนการชกน้อยกว่า นะได้อย่างเสียอย่างได้รูปร่างเสียกระดูก ตีโต้ก็ฝีมือครับบูได้บุนได้นอกได้ในมีครบเครื่องเลยล่ะ นะครับครบเครื่องเลยล่ะแกฉลาดต่อยนะอ่ารู้จังหวะทำจังหวะออกรู้จังหวะเร่ง รู้จังหวะผ่อน ไม่ใช่ประเภทมวยฝรั่งที่โอ้โหบูบ้ากล้าแลก ไม่บรรยะบรรยังไม่ใช่ ตีโต้นี่คือรู้จังหวะทำแล้วก็มีหลากหลายสไตล์เล่นได้หลายหน้าคนอเมริกาครับ เซ็นสัญญาเพชรยินดีละซ้อมอยู่เพชรยินดีอายุ สิบสี่ สิบห้า ปีโดยประมาณน้ำหนักปล่อยห้าสิบสี่น้ำหนักปล่อยนี่น้อยกว่าเขาประมาณสามโลสี่โลเลยนะ ได้เปรียบรูปร่างแต่แรงประทะเนี่ยเสียเปรียบประมาณสามโลสี่โลสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ชกมวยไทยมาประมาณสิบกว่าครั้งผมเห็นยังไม่แพ้ใครนะ นะครับไม่แพ้ใครนะ น็อกยกแรกเพชรนิยมสอแสงชัยน็อกยกสองทับหน้าสิทธิ์ครูเพียรชนะคะแนนเด่นเพชรดาบทิศบางรัก หรือว่าไกรฤทธิ์เดิม หนึ่ง กรกฎาคมหกแปดรังสิตครั้งสุดท้ายชนะน็อกยกสามหลานย่าโมสิทธิ์มนชัย ห้าสิงหาหกแปดที่รังสิต วันนั้นก็ขึ้นมาเจอกระดูกชิ้นโตเลยหลานอย่างหลานย่าโมแต่ใช้ความใหญ่ความแรงชนะน็อกไปได้ นะครับ เที่ยวนี้ก็มาเจอกับฉัตรเงินเล็กก็ถือว่าชื่อเนี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ล่วงหน้าตรงนี้ติดสังเวียนกับเอกชุมพรนะครับชอบไปที่ตีโต้ ชอบไปที่ตีโต้นะครับ กระดูก ดูเสียเปรียบแต่ว่าเรื่องของรูปร่าง เรื่องของความแกร่งแล้วก็พัฒนาการเนี่ยจะบอกว่าความเป็นมวยน้อยกว่าก็ไม่ได้เพราะเขาก็เก่งขึ้นทุกไฟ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 ซื้อไปที่ความใหญ่ ซื้อไปที่ความแกร่งของ ตีโต้พลายไฟทีมหรือว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ คู่ที่สี่ของรายการคู่เอกช่วงแรก มุมแดงเพชรสองมุมแดงเพชรสองแสง เจ พี Power เพชรยินดีอะคาเดมี่เพชรเจริญวิทย์คนเดียวกันหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ เพชรสองแสงก็ฝีมือครับนอกจังหวะโยกเตะสาดแข้งสายตาหลักเหลี่ยม รวดเร็วแม่นยำนะครับ จับจังหวะสาดแข้งเนี่ยโอ้สวยงามเลย อ่าจังหวะดีแข้งออกคมคมรวดเร็วนะครับคนสารคามซ้อมเพชรเจริญวิทย์ สารคาม ยี่สิบปีน้ำหนักปล่อยห้าสิบเก้า สูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าชกมาเป็นร้อยอย่างที่เรียนไปว่านอกฝีมือจังหวะแข้ง ในก็ข้อแขนแข็งนะจังหวะขึ้นคอนะครับ ข้อแขนแข็ง เหนียว ฟอร์มหลังๆมีแพ้ลูกกอกเพชรพอหลักบุญนะครับยี่สิบสามมกราคมหกแปดราชดำเนิน ชนะน็อกยกสามลูกกอกเพชร สิบเก้า เดือนเจ็ดหกแปดที่สุราษฎร์ธานีแก้มือล้างตาได้ด้วยลูกก้านคอ ชนะเจเจสอไก่เคียสิบสองสิงหาหกแปดลังสิตแพ้รักประมูลหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิสิบเอ็ดกันยาหกแปดราชดำเนินชกไว้ครั้งสุดท้ายก็สิบเอ็ดเดือนเก้า ปีหกแปดนะครับส่วนน้ำเงินรายนี้ก็ประเภท ครบเครื่องอ่ะ อ่าครบเครื่องนะครับมีทุกลูก ลูกกรอกเพชรพอหลักบุญหรือว่าแดงรถดีหนึ่งร้อยสิบแปดคนอุบลซ้อมโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงยี่สิบปีไปปล่อยหกสิบ น้ำหนักปล่อยก็ใกล้ๆกันเลยสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปด น้ำหนักส่วนสูงอะไรนี่ไล่เลี่ยปาดหัวตัวเท่า นะครับใกล้เคียงกันมากชกมาประมาณ หกสิบครั้งเจ็ดสิบครั้งประมาณนี้ ก็ลูกกรอกเพชรอย่างที่เรียนไปว่าครบเครื่องนอกได้ในมีบูได้บุญได้ ลูกแรงๆมีออกเจ็บๆนะครับฟอร์มหลังๆมีแพ้น็อกยกแรกเพชรนำโชคสจารุวรรณ ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกแปดราชดำเนินแพ้น็อกยกแรกจอมโหดสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนสิบเจ็ดเดือนห้าหกแปด อาร์ ดับเบิลยู เอส แพ้น็อกยกสามเพชรสองแสง เจ พี Power สิบเก้ากรกฎาคมหกแปดที่สุราษฎร์ธานี แล้วก็ครั้งท้าย นะครับ ครั้งท้ายนี่ มีพลิกแพ้คะแนน นำสุขบุญลานนามวยไทยยี่สิบเอ็ดสิงหาหกแปดที่ราชดำเนิน คู่นี้อย่างที่เรียนไปว่าผัดแพ้ผัดชนะกันมานะครับ เพชรสองแสงนี่ เคยชนะมาก่อน เคยแพ้มาก่อนแล้วก็มาแก้มือล้างตาด้วยการชนะน็อกลูกกรอกเพชร กลับมาเจอกันอีกเที่ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งผมยังชอบเพชรสองแสงอ่ะผมดูจังหวะนอกต่อนอกเนี่ยจังหวะฝีมือสาดแข้งดูมจะรวดเร็วกว่านะเพชรสองแสงอ่ะ ในก็ลูกกอกเพชรจะตีก็คงไม่ได้ตีง่ายๆเพราะข้อแขนเพชรสองแสงเหนียวเหลือเกินนะครับถ้าจะแพ้ก็แพ้ลูกที่ว่าถอยเยอะ ถ้าจะแพ้ก็แพ้ลูกที่ประหยัดอาวุธเกินไปเก็บกันบังแล้วไม่โต้แต่ต้นๆผมเชื่อว่าหนึ่ง สอง สามจังหวะดูรวดเร็วกว่าออกนำไปก่อนที่เพชรสองแสงครับ คู่รองช่วงสองครับเป็นคู่ที่แปดของรายการนะครับรักประมวลหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิลูกเจ้าแม่ไซทองเพชรบึงกาฬอ่ะเดิมๆเดิมๆเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ เดิมก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์จุพยุงศักดิ์รักสัตว์นะครับแล้วก็ขายสิทธิ์ให้กับเสี่ยประมวลหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิไปละหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ อดีตก็เคยเป็นแชมป์ในสายศึกของเพชรยินดีนะหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์สำหรับรักประมวลหรือว่าเพชรบึงกาฬ คนบึงกาฬครับซ้อมลูกเจ้าแม่ไซทองกับมาดามจิ้วที่จังหวัดบุรีรัมย์น้ำหนักปล่อย อายุยี่สิบสองน้ำหนักปล่อยน้ำหนักธรรมชาติก่อนคุมก่อนลดนี่ประมาณห้าสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชกมาเป็นร้อย ฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมี นอกเล่นจังหวะฝีมือได้ นะครับจังหวะตกเป็นรองสถานการณ์ตกเป็นรองเดินบู๊เดินทำเตะต่อยปล้ำตีก็ดีเท่ากับว่าชกได้หลายหน้าแล้วแต่สถานการณ์ เดินได้ถอยเป็นครบเครื่องอย่างที่เรียนไปอดีตเคยเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดในสายศึกของเพชรยินดีนะครับมีแพ้น็อกยกสาม สามสิบล้าน ที เค Boxing ยี่สิบสามมกราคมหกแปดแพ้สะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองสิบสองมิถุนาหกแปดราชดำเนินแพ้ธีรพงษ์ดาบทิศบางรักชนะเพชรส่องแสง เจ พี Power ครั้งสุดท้ายสิบเอ็ดกันยาหกแปดราชดำเนินชกไว้ครั้งท้ายก็แจ้งเกิดได้สำเร็จด้วยการชนะเพชรส่องแสงอาวุธ กระดูกมวยไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ค่อยดีแต่ครั้งหลังสุดนี่สภาพร่างกายกลับมาเข้าที่เข้าทางทำฟอร์มแจ้งเกิดได้แล้วสำหรับรักประมวลนะครับเริ่มตั้งลำละเข้าที่เข้าทางส่วนน้ำเงินมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองหรือว่าโรงเรียนกีฬานครปฐมนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดเท่ากัน อันนี้ชื่อเขาจะมาทีหลังคนเพชรบูรณ์นะครับซ้อมนุ้ยสี่มุมเมืองครับสิบเก้าปีน้ำหนักปล่อยห้าเจ็ด ห้าแปดโดยประมาณ ก็จะน้อยอยู่กว่าประมาณหนึ่งกิโล สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชกมาประมาณเจ็ดสิบครั้ง นี่ก็ครบเครื่อง นะครับนี่ก็ครบเครื่องสำหรับมาลัยทองบู๊ได้บุญได้มีแพ้เหนือพยัคฆ์วอสังประภัยสิบสามกุมภาพันธ์หกแปดราชดำเนินชนะภูสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทสิบเมษายนหกแปดราชดำเนินแพ้นอกยกสองปังตอพอหลักบุญห้าเดือนเจ็ดหกแปดที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ครั้งสุดท้ายพลิกแพ้คะแนนแอดเทวดาต่อสุรัตน์ ยี่สิบเอ็ด สิงหาหกแปดราชดำเนิน จะช้ากว่าเขานะผมว่า เออดูช้ากว่า จังหวะนะนะครับแล้วเบอร์มวยการผ่านมวยผมดูว่ารักประมวลหรือว่าเพชรบึงการดีกว่าคู่นี้เลยชอบไปที่รักประมวลหรือว่าเพชรบึงการนะครับชอบเบอร์มวยการปะทะมวย หลักเหลี่ยม เก๋า การผ่อนหนักผ่อนเบา อ่า แล้วดูว่าหลากหลายอ่ะ ดูว่าหลากหลาย นะครับคู่นี้ก็เลยไปที่รักประมวลหรือว่าเพชรบึงการครับ ชอบความเก๋า กระดูกประสบการณ์มวยครับ